ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันค่ะ มาติดตามกันที่ข่าวนี้ค่ะชาวบ้านแตกตื่นฮือฮาพบสัตว์รูปร่างประหลาดภายในสระน้ำบริเวณวัดค่ะ โดยชาวบ้านนั้นต่างเชื่อว่าเป็นพญานาคที่มาร่วมงานบวชแล้วก็มาให้โชคลาภ ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหัวฝายตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีได้มีชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนทยอยมาจับจองพื้นที่เพื่อเบิ่งพญานาคในสระน้ำภายในวัดหลังมีข่าวออกไปว่ามีพญานาคปรากฏกายออกมากลางสระน้ำของวัดตอนช่วงมีการบวชชาวบ้านได้นำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาขอพรตามความเชื่อและที่ศาลาการเปรียญได้มีชาวบ้านพากันมาเบิ่งภาพที่บันทึกไว้ได้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่ได้ชมและวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา นางบุญถมวิชัยวงศ์อายุห้าสิบสามปีได้เล่าว่าหลานสาวคือเด็กหญิงภวิตาผู้แม่นามหรือน้องฝ้ายอายุห้าขวบได้เห็นพญานาคแต่ทุกคนเห็นเป็นเพียงรอยคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ซึ่งเชื่อว่าเป็นรอยของพญานาคชาวบ้านจึงแห่มาขอโชคลาภและนำเงินที่ได้จากการถูกหวยมาร่วมสร้างวัดพร้อมกับจัดงานบวชไปนำซึ่งในช่วงเวลาขณะเดียวกันกำลังแห่นาคและต้นเงินต้นทองอยู่นั่นชาวบ้านก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในสระน้ำหน้าพระอุโบสถลักษณะมีหงอนสีแดงลำตัวสีเขียวซึ่งทุกคนเชื่อกันว่าเป็นพญานาคเพราะก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เคยเกิดรอยพญานาคโผล่และมีชาวบ้านถูกหวยกันเป็นจำนวนหลายจนมีเงินสามารถสร้างศาลาการเปลี่ยนได้ดังกล่าว
จะเป็นเศียรซื่อๆได้บ่ขึ้นมาเหมือโตคือเศียรเศียรคือศีรษะคน แหลมๆน่ะเศียร ดำๆแล้วพอขึ้นพ้นจากน้ำ กลายเป็นสีอื่นคือคือสีประเภทว่าสีแดงสีส้มไปสนั่นหลายสีสลับกัน
เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเมืองออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน